สวัสดีค่ะ วันนี้พา เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมป้าควรค่ะ
มาเยี่ยมป้าควร ป้าควรจะพาไปชมสวนมัน พา เอฟ ซี ที่น่ารักตามถึงบ้านเลยจะพาไปชมสวนมัน เออใกล้จะถึงสวนมันป้าควรแล้ว พา เอฟ ซี มาเยี่ยมชมสวน เอฟ ซี เพิ่น อยากมาเบิง อยากมาเบิงบรรยากาศบ้านป้าควร ที่เทพันธุ์มันให้เพิ่นไปปลูก อืม เทเลย อืด <laughs> จ้าทำนาปังด้วย ทำนาปังทำทำทั้งปีอ่ะเดี๋ยวนาปังเสร็จก็ทำนาปีต่อ จ้ะ มาเทพันธุ์มันให้ เอฟ ซี เพิ่นไปปลูกจ้ะพี่น้อง อือหือ ดินแข็ง
นิ่งแข็ง
ดินแข็งเป๊กเลย เพราะว่ามันแซงมันไม่ได้ น้ำได้นวลเลยสักหน่อยเลยนี่พี่น้อง อันนี้ทำไมมันเหมือนคุยลิงจัง เอ้ย เทให้เพิ่นจักสองสามถุง มาพันมันให้ เอฟ ซี จ้ะพี่น้อง มาจากฟินแลนด์ ได้ของฝาก ได้พันมันแซงกับปลามูล
ได้พัน
ได้พันมันแซงอืม
พันเยอะเลยมันแซงเยอะเลยขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
ออกรากใหม่แล้วนี่มันแซงป้าควร
ว่าอัน
เอฟ ซี หอบของมาฝาก ปลาจอม
ประจำกุ้ง
เออปลาจอมกุ้งกระยาศาสตร์
แดงจึงคือ แดง